ไปลุยขี้ตมขี้โคลนมาก็ยังหล่อคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งที่แหละสกปรกม่อมแม่ม นะ <laughs> ปันหมาตกคุถังไอ้ <laughs> หมาตกคลองเลยนะอ้าวนะกับนิวนะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส ตัวท็อปสุดรุ่นพิเศษ ออกไม่ป้ายแดง เจ็ดแสน แปดแสน นะ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส พร้อม แต่ว่ามือสองรถแค่ปีเดียว และที่สำคัญได้นาเดียวกับป้ายแดงพร้อม รถปีเดียวราคาห่างไปลดราคาจากป้ายแดงไป สองแสน กว่าบาท
อ๋อ
โคตรสุด เพราะว่าไอ้เสมขายแค่ หกแสน ไปชม โอ้โห นี่มัน New City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส นะลุยขี้ตัวมาสกปรกมาแม่ม ยังไม่ได้ล้าง แต่เดี๋ยวไอ้ล้างให้ <laughs> ภายในปูด้วยพรมแดง หน้าจุงหน้าจอเกียร์ออโต้เลขไม่สองหมื่นกิโลเมตรสำนั้น โอ้โหโคตรสวยเลย ขนาดลุยขี้ตมขี้โคลนมายังสวยขนาดนี้ แล้วถ้าคุณได้แต่งหน้าแต่งตาจะสวยขนาดไหนเออ
ปาโท
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
เอา ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กลมควันดำ นะสเกิร์ตรอบคันท่อคู่อีกสี่ รถสองหมื่นโลไม่ต้องถามว่าติดแก๊สได้เปล่าพี่ ไม่เคยติดแน่นอน <laughs> เออ
ติดอะไรติดหญิง
ติดเงี้ยหน่อย ติดผู้สาว ติด ผู้นั้นติดผู้นี้ไป ติดโคโยตี้ไป <laughs> ก็เลยลืมใจข้างงวดนั่นนั่นหยอกหยอกด้วยหยอก <laughs> โคตรสวยเลย หกแสนเท่านั้นเองวัยรุ่นจ๋า จัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้าน รปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน ทุกอาชีพขับนิวซิตี้ตัวใหม่ได้เลยนะจ๊ะ ตัว อาร์ เอส ด้วย
อื้อหือ
โอ้โห ภายในผมแดง มึงไปลุยขี้ตมที่ไหนมันนะสกปรกอยู่เลยวะเนี่ย เกียร์ออโต้หน้าจอไม่สองหมื่นโลพวงมาลัยล็อกความเร็วเจ็ด speed นะพิตเติ้ลชุงพิตเติ้ลชิปอะไรก็ไม่รู้
Relationship
เออ กูยังเบ้ายากกูยังเก็บโกกลิ้นอยู่ ภาษาเบ้าไทยยังเบ้าภาษาอยู่ โอเคปะ
โอเค
เอามา นะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับ มีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดเฮือนส่งรถฟรีฮอดเฮือนส่งฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนตกตะเวนออกนะฝั่งไทยลาวเขมรกัมพูชา <laughs> พม่งพม่าได้เบิดหาวิธีขายมาเองไอเสียมขายได้ทุกคนนั่นแหละ <laughs> โอเคป่ะ เกาลุงเกาหลีส่งเงินออกมาให้เมียอยู่บ้านซื้อแทน
อ่า
รับรถไปหลายเคสแล้ว
เออ
โอเคป่ะ
ผู้หาเงินก็หามา
เออผู้หาก็หาผู้ใส่ก็ใส่เออผู้ส่งก็ส่งไป
เออ เออส่วนแล้วผู้ใส่ก็ใส่บ่เหลือ
เออ เครื่องเดิมๆครับ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์หม้อกอระบบปลอดภัยได้เบรก เอ บี เอส ล่องแก้มหัวน็อตฝากระโปรงบ่เคยถอดจากตัวดอกเบิ่งเลย สติ๊กเกอร์หม้อกอบ่เคยถอดไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียว ขนาดยังไม่ล้างยังใหม่ขนาดนี้แล้วถ้าล้างแล้วจะหอมขนาดไหนล่ะครับพี่ <laughs> อ้าว นะตั้งแต่เมื่อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าผ่อนเพียงแค่ หกพันแปดร้อย บาทโคตรสุดกับราคานี้ หลังจากสงกรานต์ไปแล้ว ไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่ หนึ่งหมื่น บาท ช่วยผ่อนเดือนละ สี่พัน บาท หก เดือน หรือรับเป็นส่วนลด สองหมื่นสี่พัน บาท ผมจ่ายค่างวดให้พี่ สองหมื่นสี่พัน อ่ะชอบไหม
ชอบครับพี่
โปรนี้สุดไหม
สุดครับพี่
กับราคาแค่ หกแสน สุดไหม
สุดครับพี่
วิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ ช่วยทุกคัน จันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า สุดใจเสม มันสุดยอดไอ้ลีครับไอ้ มันสุดที่สุดของที่สุดอีกแล้วครับ ไอ้เสมรถซิ่ง ว่าไงจ้าวัยรุ่นแชร์ไปวัยรุ่นจ๋า